สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาววันคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับผมประจำเดือนมีนาคม 2565 นะครับสวัสดีชาววันพฤหัสบดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 8,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีท่านละ1คำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายเป็น3ช่วงนะครับช่วงคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันเลยนะผมกับการทำนายดวงความรักของชาววันพฤหัสบดีนะผมเอาดวงของคนมีคู่ก่อนเลยนะครับประจำเดือนมีนาคมนะครับผมขอดวงความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีของคนมีคู่นะครับประจำเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาววันพฤหัสบดีนะครับผม ของคนมีคู่นะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะผมปลายเดือนกุมภาพันธ์นะผมปลายเดือนกุมภาพันธ์คุณมีปัญหาค่อนข้างจะหนักหน่วงกับคนรักของคุณเป็นอย่างมากนะผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่เขาดูท่าทางเป็นคนที่เข้าถึงยากไปหน่อยนะผมมีโลกส่วนตัวสูงมากเกินไปหน่อยหรืออาจจะเป็นคนที่ขวางโลกชวนทะเลาะอยากจะเอาชนะคะคานอะไรกับคุณก็ตามนะผมจะมีปัญหาที่ทำให้คุณค่อนข้างจะหนักอกหนักใจในบางคนเนี่ยถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับนะผมคุณจะเจอกับปัญหาที่ปากไม่ตรงกับใจนะผมจริงๆแล้วถือว่ายังรักยังอะไรกันดีอยู่นะแต่ท่าทางแล้วคนรักของคุณเนี่ยจะเป็นพวกที่อินดี้เกินไปหน่อยหรือว่าขวางโลกเกินไปหน่อยหรืออาจจะเป็นแบบว่าปากไม่ตรงกับใจนะผมคิดอะไรแบบนึงก็ไปพูดอีกแบบนึงหรือกระทั่งตัวคุณเองก็ตามนะผมอาจจะเป็นตัวของคุณเองก็เป็นไปได้นะผมแต่คุณจะเจอกับปัญหาแบบนี้นะปัญหาเกี่ยวกับการที่ไม่รู้เป็นอะไรนะผมคุยอะไรกับคนรักเนี่ยก็ไม่เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะผมคุยกันไปซ้ายคนรักก็จะไปขวาคุณก็ไปขวาก็จะไปซ้ายแล้วก็ไม่เข้าใจกันนะผมมีการประชดประชันกันอย่างรุนแรงนะผมทำให้เกิดบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับและก็ค่อนข้างจะเครียดกับคนรักเอาซะมากๆเลยนะผมในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะผมก่อนที่จะเข้าสู่เดือน มีนาคมนะครับผมพอเข้าสู่เดือนมีนาคมถามว่าปัญหามันค่อนข้างจะเบาบางลงไปไหมก็ค่อนข้างจะเบาบางลงไปนะผมคนรักของคุณเนี่ยอาจจะทำตัวดีขึ้นมีลักษณะของการที่พูดคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้นแต่มันก็มีความเหน็ดเหนื่อยกับการที่ต้องทะเลาะกันมาอย่างหนักหน่วงพอสมควรเช่นกันนะผมคุณจะมีลักษณะของการที่อาจจะหวาดระแวงนะผมไม่รู้ว่าคนรักของคุณเนี่ยจะผีเข้าผีออกอีกเมื่อไหร่นะผมจะเดี๋ยวแบบว่าพูดง่ายๆเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะผมบางวันดีก็ดีใจหายบางวันร้ายก็ร้ายจนคุณปวดหัวนะผมทำให้คุณมีความหวาดระแวงกับความรักมากพอสมควรนะครับผมไม่รู้ว่าคนรักของคุณเนี่ยวันนี้จะมาดีหรือวันนี้จะมาร้ายนะผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่ายกับความรักมากพอสมควรแต่ถามว่าเขาจะดีกับคุณมากขึ้นไหมก็จะดีมากขึ้นนะครับผมมาเป็น Queen of Wands นะครับผมก็จะทำตัวแบบว่าน่ารักกับคุณมากขึ้นเพียงแต่ว่าคุณยังกลัวอยู่แล้วผมเพราะว่าท่าทางแล้วชาววันพฤหัสบดีเนี่ยน่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมากับคนรักมากพอสมควรนะครับผมแต่พอเข้าสู่ประมาณสักกลางๆเดือนมีนาคมนะครับผมความรักของคุณกลับมีทิศทางที่ไปข้างหน้ากันได้ดีมากขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณไปทะเลาะจนเหนื่อยแล้วก็เป็นไปได้ครับผมจนรู้สึกว่าไม่อยากจะทะเลาะและอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็ทำให้อะไรต่างๆหรือการพูดคุยกันเข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีทิศทางความรักที่ไปกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมมาเป็น6ไม้เท้านะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักที่อาจจะปั่นป่วนกันมาอาจจะไม่ยอมกันมาอาจจะกวนกันไปกวนกันมาปากไม่ตรงกับใจอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมแล้วก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างเหนื่อยต่างฝ่ายต่างแบบว่าไม่อยากจะทะเลาะแล้วก็ทำให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาดีขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับดวงความรักในเดือนมีนาคมนี้นะครับผม จะมีการพูดคุยกันเหมือนกับจะเป็นการแบบเหมือนกับจูนกันได้นะผมแล้วก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ดีมากขึ้นนะครับผมจะให้อภัยซึ่งกันและกันหลังจากที่คุณปั่นป่วนกันมาในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะผมปั่นป่วนกันมาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะเข้ากันไม่ได้ในเรื่องนิสัยอะไรบางอย่างหรือในเรื่องของความเอาแต่ใจหรือในเรื่องของการที่ปากไม่ตรงกับใจอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่คุณจะมีการปรับจูนความเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วคนรักของคุณเนี่ยก็จะทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้นนะครับผมจะมีความรักผลิดอกออกผลกันได้ดีมากขึ้นถึงแม้จะยังมีในบางวันที่อาจจะใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันอยู่ในบางวันก็ตามผมแต่โดยรวมๆแล้วคุณก็จะคืนดีกันได้นะผมก็จะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่กับความรักของคุณนะครับและคนรักของคุณเนี่ยก็จะทำตัวเป็นที่รอคอยเป็นมีความหวังกับคุณได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในการที่คุณทะเลาะแล้วก็ไม่ยอมซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะล้างลากันได้นะผมแล้วก็ความรักของคุณเนี่ยก็จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะครับในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวพุธวันพฤหัสบดีแล้วผมอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของนิสัยใจคอนี่ผมไม่ได้เป็นเกี่ยวกับมือที่3หรืออะไรนะผมเป็นเกี่ยวกับการที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาแต่ใจมากเกินไปหรือว่าอาจจะมีลักษณะของการที่คนรักของคุณในบางคนนะอาจจะไปเจอกับพวกแบบสายอินดี้สายเข้าไม่ถึงนะครับผมแต่คุณก็จะมีลักษณะของการที่คุณก็จะเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็จะมีการพูดคุยกันใหม่นะผมว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะก็จะมีการปรับจูนความเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นแล้วคนรักของคุณเนี่ยก็จะมีท่าทีเปลี่ยนไปได้ดีมากขึ้นนะผมถึงอาจจะยังไม่ 100% นะเพราะยังมี Queen of Cups ออกมาด้วยนะผมอาจจะมีลักษณะที่ยังไม่ 100% แต่ก็จะดีมากขึ้นแน่นอนสำหรับเดือนมีนาคมนี้ที่จะถึงสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผม ก็ปัญหาที่มีก็จะค่อยๆคลี่คลายกันไปนะผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีสำหรับคนที่มีคู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นคู่ที่มีความปั่นป่วนกันไม่ใช่น้อยนะผมเพราะดูท่าทางแล้วชาววันพฤหัสบดีน่าจะไปเจอกับผู้ชายหรือผู้หญิงสายอินดี้นะผมสายที่เข้าถึงลำบากมากพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูชาวของคนที่มีคนคุยกันบ้างนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับว่าดวงความรักของคุณเป็นยังไงสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของคนที่มีคนคุยนะครับ สำหรับดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับผมไม่รู้ว่าในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาไปเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่าในชีวิตนะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็ยังมีความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ดูเหมือนท่าทีของเขาเนี่ยจะเหมือนกับมีความวิตกกังวลหรือคิดมากกับอะไรบางอย่างอยู่นะครับผมทำให้สถานะของคุณเนี่ยมันไม่คืบหน้านะครับผมแต่ต่างฝ่ายต่างก็ยังมีความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับผมถ้าไม่ได้เจอปัญหากับฝั่งคุณก็เจอปัญหาเกี่ยวกับฝั่งเขานะครับผมซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะคืบหน้าหรือไม่ค่อยจะพัฒนากันไปได้ดีเท่าที่ควรนะครับผมแต่ต่างฝ่ายต่างก็ยังมีความรู้สึกได้ว่าเอ้ยก็ยังรักกันอยู่นะยังโอเคกันอยู่นะยังมีความเอาใจใส่ยังมีอะไรต่างๆซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมแล้วก็ความรักของคุณหรือว่าคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่นะครับผมเขาจะเริ่มค่อยๆทำตัวดีขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมจะมีลักษณะของการที่เริ่มเอาใจใส่คุณดีมากขึ้นนะครับผมเริ่มพูดคุยกับคุณมากขึ้นความอะไรต่างๆที่มันดูไม่ชัดเจนแต่ดูท่าทางแล้วคนที่คุณคุยเนี่ยน่าจะเจอปัญหาเกี่ยวกับชีวิตซะมากกว่านะผมไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆนานาไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องมือที่3หรืออะไรนะผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เขาไปโฟกัสหรือว่าไปเครียดไปวิตกกังวลกับสิ่งนั้นทำให้เขาไม่ได้มีเวลาให้คุณมากนักนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับผมเขาจะดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วเขาก็จะกลับมาทำตัวน่ารักกับคุณนะครับผมในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมมาเป็น6ถ้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไปเจอกับสถานะที่มันไม่ชัดเจนคนคุยที่ทำตัวแบบว่าลึกลับซับซ้อนหรืออะไรต่างๆกับคุณนะผมเขาจะกลับมาหาคุณนะจะกลับมาพูดคุยกับคุณจะกลับมาดูแลใจใส่คุณได้ดีมากขึ้นในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้สำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงอีกนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับ ดูท่าทางแล้วความลังเลความปั่นป่วนอย่างที่บอกนะว่าดูท่าทางแล้วเขาจะมีอะไรในใจจริงๆนะไพ่ขึ้นมาขยายความนะครับผมมีทั้งตัวเดอะมูนแล้วก็มีทั้งตัวเก้าดาบนะผมความปั่นป่วนความอะไรที่มันเกิดขึ้นหรือความลังเลเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากมือที่3หรือเกิดจากอะไรนะผมน่าจะเกิดจากการที่เขาค่อนข้างจะวิ่งวุ่นกับเรื่องการเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับทางการเงินของเขาก็เป็นไปได้นะเพราะตัว2เหรียญเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่เขาอาจจะหมุนเงินหรืออาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะทำให้เขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณเท่าที่ ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นะผมแต่ในเดือนมีนาคมนี้นะผมความรักของคุณเนี่ยจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นจากคนที่ไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่คุณสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนหรือคนที่คุณคุยอยู่นะผมเขาจะมาทำตัวดีกับคุณมากขึ้นนะครับผมมาเป็นสี่ไม้เท้านะผมความรักของคุณจะมีการพัฒนาไปได้อย่างดีมากขึ้นและในบางคนเนี่ยอาจจะได้แบบว่าประสบความสำเร็จกับความรักหรืออาจจะได้พัฒนาจากคนคุยเนี่ยกลายไปเป็นคนรักได้ในเดือนมีนาคมนี้นะครับผมสำหรับสถานะนี้ไม่ชัดเจนไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรกับชีวิตขึ้นมานะผมว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมเขาจะเคลียร์กับเรื่องนั้นได้แล้วก็ทิศทางความรักของคุณจะไปได้ดีมากขึ้นในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้สำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวมาดูคนโสดกันบ้างนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมว่าดวงความรักของคุณในเดือนมีนาคมนี้เป็นยังไงสำหรับชาวโสดนะครับขอดวงความรักของชาวโสด ที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับสำหรับชาวโสดนะครับ โอ้ดวงความรักสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมดวงความรักคุณเปิดมากๆนะครับผมแล้วคุณน่าจะมีคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยอาจจะมากกว่า1คนนะครับผมมาเป็น9ถ้วยนะครับผมอาจจะมีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หรือสาวน้อยสาวใหญ่ทั้งคนจากแดนไกลแดนใกล้เข้ามาหาคุณเลยนะผมมันจะเป็นช่วงที่คุณเสน่ห์รุนแรงมากๆนะผมถ้าเป็นคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาแบบว่าโอ้โหลุมจีบคุณหรือว่าเข้ามาคุยกับคุณมากกว่า1คนถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เช่นกันนะผมคุยกับใครก็ถูกอกถูกใจไปซะหมดนะครับผมมาเป็น9ถ้วยขึ้นมาคู่กับ Knight of Wands นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมีดวงความรักที่ค่อนข้างจะเปิดมากๆนะผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะคุยกับใครมากกว่า1คนในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่เดือนมีนาคมนะคุณจะเจอกับคนที่คุณอยากจะทุ่มเทให้นะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะผมหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะผมคุณจะเจอคนที่มาพยายามมาทุ่มเทมาอะไรกับคุณเลยนะผมคุณจะคุยกับใครมาเยอะนะครับผมคุยกับใครมาเยอะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แต่พอเข้าสู่เดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะเจอคนคนหนึ่งนะครับผมที่มาแบบว่าพยายามทุ่มเทกับคุณมากกว่าคนอื่นๆเลยนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ตามนะผมถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็จะเจอคนที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจอย่างรุนแรงนะผมแล้วคุณก็จะค่อนข้างจะพยายามที่จะเข้าหาเขาเป็นหลักเลยนะคุณจะเจอกับตัวหลักหรือว่าเจอคนที่ถูกใจมากๆนะผมและเขาออกแนวเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนตรงไปตรงมานะผมค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มากๆนะผมในบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับกฎหมายก็ได้นะผมสำหรับคนที่คุณจะไปโฟกัสคนนี้นะหรือถ้าเขาไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ดูแล้วเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะครับเป็นหลักนึกออกไหมจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาจะเป็นคนที่ดูไม่ซับซ้อนนะครับผมจะดูแล้วโอ้ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยคนคนนี้มีอะไรจะพูดกับคุณตรงๆแน่ๆนะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมและดวงความรักของคุณกับคนคนนี้แล้วผมจะค่อนข้างรุ่งโรจน์มากๆในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเป็น The Star เลยนะคุณจะมีความรักที่สดใสและรุ่งโรจน์มากๆแล้วก็อาจจะได้แบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์แบบข้ามขั้นเลยนะครับผมอาจจะแบบว่าคุยปุ๊บถูกอกถูกใจเลยแล้วก็มีลักษณะที่ทิศทางความรักรุ่งโรจน์เอาซะมากๆในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวดูให้กับผมให้ต่อนะครับผมว่าคนที่คุณจะได้เจอเขาเป็นยังไงอีกนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับสำหรับชาวโสดนะครับผม ขอดวงความรักของชาวโสดนะครับ ของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะครับผม สำหรับคนคนนี้นะผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความพยายามทุ่มเทหนักหนาจริงๆนะผมเพราะไพ่ของเขานี่มีทั้งตัว 10 ไม้เท้าแล้วก็มีทั้งตัว 8 เหรียญขึ้นมาเลยนะผมจะเป็นคนที่ขยันมากมีความมุมานะมากๆนะผมแล้วก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะผมเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากนะผมมีความรอบคอบสูงมากจะไม่ใช่แบบว่าเป็นแนวเด็กๆใสๆหรือว่าเป็นแนวแบบโรแมนติกอะไรนะผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ มุมานะอุตสาหะค่อนข้างจะเป็นคนให้ความสำคัญกับการทำงานแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วผมแล้วเป็นคนที่รอบคอบมากๆแล้วผมจะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยจะคิดแล้วคิดอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแล้วทุ่มเทดูแล้วมีความพยายามกับคุณมากมายแค่ไหนก็ตามนะผมแต่เขาก็จะเป็นคนที่บ้างานบ้าการด้วยคนหนึ่งเลยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเจอกับคนที่เข้ามาหาคุณแล้วก็จะไม่ได้บอกว่ามาแบบว่าเฮ้ยค่อยเป็นค่อยไปนะค่อยๆคุยนะคนคนนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความจริงจังค่อนข้างจะบ้างานบ้าการเพราะฉะนั้นเขาจะมาถึงแล้วเขาจะขอคำตอบกับคุณอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมเขาจะไม่ได้บอกว่ามาแล้วก็เฮ้ยค่อยๆไปค่อยๆอะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณถูกอกถูกใจกับคนคนนี้นะผมถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณก็ต้องตัดสินใจเร็วหน่อยนะครับผมจะเป็นตัวแปดไม้เท้าเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลามากนะผมจะเป็นคนที่บ้างานบ้าการแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมียังไงครับค่อนข้างจะมีความเถตรงมากคนหนึ่งเลยนะผมเขาจะไม่อ้อมค้อมกับคุณเลยนะเขาจะมาถึงแล้วยิงตรงกับคุณเลยนะผมว่าจะเอายังไงจะคบกับเขาไหมหรือจะไม่คบนะครับผมถ้าเขาเป็นผู้ชายนะถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนะผมถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะต้องการความชัดเจนจากคุณนะครับผมเขาจะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยมาแล้วคุณจะมาหมาหยอกไก่กับเขาได้หรือมาอะไรกับเขาได้นะผมว่าคุณจะเจอกับผู้ชายหรือผู้หญิงสายจริงจังนะผมสายจริงจังสายที่แบบว่าเถตรงกับความรักมากๆนะผมแล้วก็ความรักของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาเขาจะเป็นการพัฒนาไปที่ค่อนข้างเร็วมากนะผมแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าพัวๆเลยนะผมจะคบก็คบกันในเดือนนี้จะไม่คบก็ไม่คบกันเลยนะผมคุณจะเจอกับคนที่ค่อนข้างจะมีความตรงไปตรงมาแล้วก็ใจร้อนมากคนหนึ่งเลยนะผมแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะลองคบหาเขาดูความรักของคุณก็จะพัฒนากันไปอย่างรวดเร็วมากเช่นกันนะครับผมสำหรับชาวพุธว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีสำหรับดวงความรักของชาวโสดนะครับคุณจะเจอกับคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนแล้วก็ค่อนข้างจะมาแบบมาแรงสำหรับดวงความรักของคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของดวงความรักของชาววันพฤหัสบดีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่ถูกอกถูกใจสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ